ครับพี่น้องเบิ่งบ้านแมวครับ แบบมาตรฐานนะครับ มาตรฐานบ้านๆนะครับนี่ เฮ็ดโดยไม้นะครับ แล้วก็ล้อมด้วย อิหยังก่อยางพลาสติกนะครับตะข่ายพลาสติก นี่ครับ แมวสองตัวครับ มีบ้าทรายบ้าขี้บ้าเหี่ยว มีหม้องให้อาหารแมวนะครับ เงือน้อยทางในก็มีอีกครับหวาน เฮ็ดแบบนี้ครับ เพราะว่า เลี้ยงหมาเขาเลี้ยงหมานำก็เลย มีกรงให้ครับ แมวก็บ่ออกไปไกลพร้อม ก็ดีครับปลอดภัยต่อตัวน้องครับ อืม คันอยู่นี่คันแม่นเป็นตัวผู้ก็คันบ่เฮ็ดหมันก็มันก็ไปเลาะหาตัวแม่ คันเฮ็ดแบบนี้ปลอดภัยครับ นี่ พื้นกับ กรงก็ สูงเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบเซนหมดเลยครับระดับความสูงครับ บ่ถูกดินพร้อม แมวก็สะอาดพร้อมครับปลอดโรคปลอดภัย เฮ็ดเบิ่งนะครับไปเรือนแบบใดครับพี่น้อง ฮ้องแมวแมวนี่หิวข้าวแล้วบ่ แมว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  แมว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 